เรามาดูกันต่อนะคะกับแบงก์ชาติของสวิตค่ะปรากฏว่ามีข้อมูลว่าเขาขาดทุนมากที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปีด้วยกันนะคะเกิดอะไรขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์นะคะเปิดเผยถึงภาวะการขาดทุนค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่ามีประมาณ หนึ่งจุดสามสอง แสนล้านฟรังก์สวิสหรือประมาณ หนึ่งจุดสี่สาม แสนล้านดอลลาร์เป็นการขาดทุนมากที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี สาเหตุคืออะไรนะคะสาเหตุที่ทำให้ธนาคารกลางสวิสขาดทุนอย่างหนักมาจากตลาดหุ้นและตลาดตราสารหนี้ที่ร่วงหนักค่ะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อมูลค่าหุ้นและพันธบัตรนะคะที่ถือครองอยู่ประกอบกับเงินฟรังก์สวิสที่แข็งค่าขึ้นก็ส่งผลกระทบในทางลบเช่นเดียวกันตัวเลขขาดทุนดังกล่าวเนี่ยเป็นการประเมินเบื้องต้นค่ะซึ่งธนาคารกลางสวิสก็จะเปิดเผยรายละเอียดในวันที่ หก มีนาคมนะคะอย่างไรก็ตามตัวเลขขาดทุนเบื้องต้นในปีที่แล้วเป็นการพลิกกลับจากปี หกสี่ ที่กำไร สองจุดหก หมื่นล้านฟรังก์สวิสใกล้เคียงกับมูลค่า จี ดี พี ทั้งปีของโมร็อกโกเลยทีเดียวโดยธนาคารกลางสวิสขาดทุน หนึ่งจุดสามหนึ่ง แสนล้านฟรังก์สวิสเนื่องจากอัตราแลกเปลี่ยนก็มาจากหุ้นนะคะแล้วก็พันธบัตรมากกว่า แปดแสนล้านฟรังก์สวิสที่ซื้อนะในระหว่างใช้มาตรการเพื่อทำให้ฟรังก์สวิสเนี่ยอ่อนค่าลงด้วยขณะที่เมื่อปีที่แล้วค่ะตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลดลงนะคะแล้วก็ราคาพันธบัตรก็ร่วงลงเนื่องจากธนาคารกลางทั่วโลกรวมถึงธนาคารกลางของสวิสเนี่ยก็พากันปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อส่วนเงินฟรังก์สวิสก็แข็งค่าขึ้นนะคะสูงกว่าเมื่อเทียบกับเงินยูโรในเดือนกรกฎาคมไปสู่การขาดทุนที่เกี่ยวข้องกับอัตราแลกเปลี่ยนปัจจัยบวกเพียงอย่างเดียวของธนาคารกลางสวิสก็คือการถือครองทองคำ หนึ่งพันสี่สิบ ตันค่ะนับถึงสิ้นปี หกสี่ นะคะแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นประมาณ สี่ร้อย ล้านฟรังก์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่นักวิเคราะห์ก็มองว่าการขาดทุนดังกล่าวไม่น่าจะกระทบต่อนโยบายของธนาคารกลางซึ่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย สาม ครั้งนะคะในปีที่แล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ